มาต่อกันที่
โอ้โห เรื่อง
นี่เป็นเรื่องของ
สวยๆงามๆเรื่องสวยๆงามๆ
เก็บตกกับช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมาเมื่อช่วงวันที่ 19 พฤศจิกายนที่บอกว่าเป็นเรื่องสวยๆงามๆค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเมาส์อยู่หลายรอบแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของโฆษกพรรคเพื่อไทยแต่ว่าวันนี้เราจะมาเทียบเคียงความสวยกันระหว่างโฆษกของพรรคเพื่อไทยกับโฆษกของพลังประชารัฐค่ะโฆษกเพื่อไทยก็คือคุณธีรรัตน์นะคะสำเร็จพนิชกับโฆษกของพลังประชารัฐนะคะคุณส้มค่ะพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์นี่มาเทียบเคียงกันเลยความสวยของสองคนนี
นี่ โอ้โหนี่ท่านผู้ชม
้ สูสีสูสี
โหวต เดี๋ยวเราเปิดโหวตเลยท่านผู้ชมชมรายการอยู่แล้วโหวตมาได้เลยในรายการ นี่คนซ้ายก็คือ
ใครสวยกว่าใคร
ใครสวยกว่าใครคนซ้ายนี่คือโทรโข่งเพื่อไทย คนขวานี่ก็โฆษกพลังประชารัฐนี่ดู
คือซ้ายนี่หมายถึงว่าที่เราอยู่หน้าจอที่เราดูจออยู่เนี่ยนะ
นี่ก็
นี่สวยนะว่า
สวยสวยหวาน
สวยคนละอย่าง
สวยคนละอย่าง
สวยคนละอย่างเนาะ พอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยล่ะ
อันนี้ก็ซ้ายมือนี่ก็สวยโทนี่
สวยโทนี่และเนี่ยแหละสวยบิ๊กป้อมเหรอ
ขวามือนี่ สวยลุงป้อม <laughs> สวยสายป้อมนี่สวยสายป้อมนะ
สวยสายป้อมนี่พอพูดถึงสวยลุงป้อมนะจะบอกว่าเมื่อช่วงวันที่สสกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาไปพบกับพลเอกประวิตรเขาไปพบกับพลเอกประวิตรพวกบอกว่าในวันนั้นเนี่ยทางคุณส้มนี่แหละนะคะคุณส้มพัชรินเนี่ยได้ขอลุงป้อมบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยนะขอตามลุงป้อมเนี่ยไปด้วยทุกที่
ใช่ โอ
เพราะว่าเวลานักข่าวเนี่ยถามอะไรนะโฆษกพรรคไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
้ ไม่รู้อ๋อใช่ใช่
คนที่จะรู้เรื่องดีที่สุดใครอะร้อยเอกธรรมนัสอาจารย์แหม่มอะไรอย่างเงี้ยโดยที่โฆษกไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลใช่ไหม
ร้อย ใช่ใช่
ทางหัวหน้าพรรคนะคะพลเอกประวิตรก็อนุญาตเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชมคะเวลาที่พลเอกประวิตรไปที่ไหนเนี่ยจะไม่ได้เห็นเฉพาะแค่ร้อยเอกธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มนฤมลเท่านั้นต่อไปนี้จะเห็นโฆษกพรรคด้วยล่ะ
นะ จะเห็นโฆษกด้วย แต่ต้องไปขอสัมปทานดีๆนะเพราะว่าการตามพลเอกประวิตรนี่ด <laughs> ร.ส้มนี่จะฝากดร.ส้มเลยต้องไปขอสัมปทานให้ครบ ต้องบอกว่าให้ครบไม่งั้นโอ้ยลำบากเดี๋ยวจะมีเรื่องนะเพราะว่าสัมปทาน
ไม่แต่ดูท่าทางเธอจะผ่านสัมปทานมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อคนในด้วยกัน คนในด้วยกัน
สัมปทานแบบ ไฟเขียวปึ๊บ ตามทุกนัด
ต่อไปข่าวลุงป้อมก็จะมีให้แบบเป็นระยะเลยมีตลอดท่านจะไปไหนจะทำอะไรเพราะว่าบางคนนักข่าวก็บอกว่าอยากได้คอมเมนต์ลุงป้อมอยากได้ข่าวลุงป้อมทีนี้ลุงป้อมเนี่ยเวลาท่านไปเนี่ยท่านก็พูดน้อยตามสไตล์ท่าน
ไม่รู้ไม่ทราบ
ใช่ไม่รู้ไม่ทราบไม่รู้ไม่ทราบอะไรวะอะไรแบบนี้ท่านก็สามประโยคก็เป็นอุทานเสียประโยคครึ่งที่เหลือครึ่งหนึ่งก็เป็นประโยคตอบก็ไม่รู้ไม่ทราบ
<laughs> มีอยู่เท่านี้
เพราะงั้นเนี่ยดร.ส้มก็จะมาช่วย มาช่วยในเรื่องของผลงานเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องข่าว ก็ดีนักข่าวก็จะชอบ
อืม
นะ
อ่ะเราดูลอยกระทงนะคะของสองพรรคการเมืองไปแล้วนะโฆษกสวยๆทั้งนั้นเลยทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งบ้าง
โอ้โห มาดูอีก ลอยกระทงแปลก
ตามสไตล์ของคุณวันอยู่บำรุงค่ะโอ้โหคุณวันอยู่บำรุงนะต้องมีอะไรที่แบบมันเก๋ไก๋อะแต่ว่ามันก็ทุลักทุเลอยู่นะคือเวลาจะลอยกระทงนะคะท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีคือมันต้องนั่งนะนั่งลงแล้วก็ปล่อยกระทงลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ ใช่ ครับพี่
จะเป็นปัญหาสำหรับคนสูงอายุมากแต่ละคนนี่ก็จะซวนเซอย่างพลเอกประวิตรยังบอกเลยเห็นไหมบอกว่า
ใช่ล่าสุดไม่ลอยนะท่านผู้ชมพี่เด้ง
พลเอกประวิตรบอกเลยบอกผมไม่เอาอ่ะผมกลัวตาย
ไม่ใช่ ใช่คือท่านกลัวท่านจะให้ท่านลงไปนั่งก้มๆแบบพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไปปล่อยกระทงแบบติดน้ำแบบนั้นท่านก็กลัวไง
ใช่ก็ขนาดนายกอ่ะ
จังหวะ ต้องจับนะ
ไม่นายกนี่ก็สะดุดคือเหมือนกับโอ้โห
ใช่
งนเงินเหมือนกันขนาดนายกยังเอาไม่อยู่เลยนี่ไปดูลีลาทุลักทุเลของคุณวันอยู่บำรุงบ้างค่ะไปดูเลยค่ะ
ใช่ใช่
เฮง เฮงไล เฮงไลซวยคือ เฮงความเฮงเข้ามา ความซวยออกไป นะครับ ขออภัยพระแม่คงคานะครับขอบพระคุณนะครับที่มีน้ำให้เราใช้สาธุสาธุสาธุ ไป เข่าไม่ดี เข่าไม่ดี เข่าย่อลำบาก เดี๋ยวนี่ต้องย่อลำบาก ทุลักทุเลนะลงกระโดดลงไปน้ำดิ แก่แล้วต้องกินคอลลาเจนอามาโดโฆษณาทั้งวันอีก โชคดีทุกคนนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะเฮงไลท์ซวยคือ
ก็ เฮงไร้สวยขื่อก็เหมือนภาษาจีนนะก็คือเฮงให้มา
เออ อืม
เฮงให้เข้ามาหาตัว
อืม
ซวยขื่อก็คือซวยให้ไปของไม่ดีอะไรเนี่ยก็ไปแกก็
อืม อืม แต่ว่าตอนช่วงที่จะก้มลงเนี่ยนะโอ้โหลำบากมากเลยนะเนี่ย
โอ้ลำบากนะเกือบเมื่อกี้แกก็บอกเลยโอ้โหลุกแทบจะไม่ไหวเข่าสั่นเข่าสั่นเพราะว่ารุ่นนี้นี่เข่านี่เริ่มจะทรุดแล้ว
เออเออเออิ่
เร มมีปัญหาแล้วต้องหาอะไรแล้วนี่เห็นไหม
อืม อืม
แล้วนั่งแบบนี้คืออย่าว่าแต่พี่วันเลย
ใช่
ระดับคนมีอายุทั้งหมดอะพวกเราเหมือนกัน
ไม่ต้องอ่ะบุรดมก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่ถ้าไปย่อๆแบบนี้มันก็จะลำบาก
<laughs> ไม่ได้เลยอ่ะเออ
แล้วมันก็จะลื่นนะท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
หลายคนผู้ใหญ่ที่ไม่อยากไปลอยกระทงเพราะแบบนี้
อืม
คือมันกลัวลื่นนะ
อ่ะ
ลื่นไปนี่มันก็จะลำบาก
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายดีกว่านะนี่ทางด้านคุณวันลำบากใช่ไหมแต่ว่าคนของพรรคนี้นะเขาไม่ลำบากเลยเขาดีด้าสนุกแบบสุดเหวี่ยงมากๆกับการลงพื้นที่ไม่เคยมีนะบรรดาสสเวลาเขาลงพื้นที่แล้วเขาถ่ายรูปกันแบบโอ้โหสนุกสนานแบบปล่อยแก่มากไล่มาตั้งแต่หัวหน้าพรรคเลยยันลูกพรรคค่ะไปดูนี่บรรยากาศการลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
เนี่ย นี่ ของ
เริ่มตั้งแต่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยแม้กระทั่งนะคุณเจี๊ยบเนี่ยคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยก็เอากับเขาด้วยอ่ะ แต่ละคนปล่อยแก่กันแบบเต็มฤทธิ์อ่ะ
คือพรรคนี้เอาง่ายๆเนี่ยปั่นจักรยานคือพรรคนี้ผมเห็นทุกครั้งเวลาลงพื้นที่อ่ะคืออาจจะเป็นธีมอะไรเขาก็แล้วแต่แต่ไปแบบเหมือนไปเที่ยวอ่ะ
เออ
คือไปเหมือนไปเที่ยวไม่รู้จะไปรับรู้ปัญหาชาวบ้านหรือว่าไปเที่ยวกันแน่แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยไปก็จะมีแบบเนี้ยก่อนหน้านี้มีอยู่ครั้งนึง
ถ้ารัฐบาลทำแบบนี้โดนด่าเละแน่เลยนะ
ไม่ได้เลยเนี่ยผู้แทนเขา
แต่ นี่คือการลงพื้นที่ของเขาไงสไตล์ของเขาแต่ดูท่าทางนั้นในภาพแต่ละภาพเนี่ยคือคุณพิธานี่คือเธอมีความสุขมากที่สุดเลยนะ
ใช่ก็อยู่ท่ามกลางคนที่ชอบอ่ะก็มีอยู่แค่นี้ ไปไหนก็ต้องไปกับพวกนี้ถ้าไปไม่ไปกับพวกนี้เดี๋ยวโดนโจทย์ด่า
มีความสุขเหลือเกิน
แล้วไปก็ชอบ โดยเฉพาะเจ๊เจี๊ยบเนี่ยไปแล้วก็ชอบทำอะไรแปลกๆคราวก่อนจำได้ไหมพี่ไปแล้วก็ไป สะพานลื่นลงมาที่ไหนแล้วเขาบ่นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ชอบไปทำอะไร
ตึกไงที่เขาทำเป็นทางเป็น slope ลงมาเขาไม่เคยให้ทำกันแบบนี้แต่ว่าดันเจ๊เจี๊ยบดันไปทำแบบนั้นโอ้โหโดนว่ากันตรึมไปหมดเลย
ใช่ เนี่ย ก็เป็นความรื่นเริงของพรรคสามกีบล้มเจ้า
<laughs> ว่าเขา
<laughs>